สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรัก มิตรรักแฟนเพลงนะครับแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็เจอกันวันศุกร์ที่ 3 มกราคม 2568 นะครับ ก็ บ่ได้ปล่อยว่าว2มื้อครับ วันที่ 1 กับวันที่ 2 เป็นครั้งแรกที่ปล่อยในปี 2568 นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยไหมนะครับ ไม่รู้ว่าคนวิ่งให้อยู่ไหมนะครับ ก็ มาแลนว่าวโต้เก่าโต้เก่งตัวนี้เลยนะครับ ว่าวเวียดนามครับ 283 เส้น เป็นหยังจังแลนว่าวเวียดนามครับ เพราะว่าฉลองนะครับ เวียดนามชนะไทย2-1ครับหมู่บ้านครับ จะได้ฉลองให้เวียดนามเนี่ยครับ เอาว่าวเวียดนามมาปล่อยเลยนะครับ คืนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ขนาด283เส้นนะครับ ลมก็มีพ่อ ว่อยๆนะครับบ่ทันได้สังเกตเนี่ยเบิ่งข้างเทิงนะครับเนาะ283เส้นเป็นไผ่สีสุกเนาะ ติดไฟ ARGB หลอดครับ แล้วก็ไฟถ่ายจักรยาน2หลอดนะครับ หลอดเทิงกับหลอดใต้นะครับ ยังได้ก็ฝากช่องนะครับเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับน้องข้าวหอมมันด้วยครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ ออกมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่น้องชาวว่าวได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ยังได้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเนี่ยเนาะครับเนาะ ก็ เพราะว่ายอดซับเฮาก็บ่ขึ้นปานใดเพราะว่าก็มีคนเบิ่งอยู่ พี่น้องก็เบิ่งอยู่แต่ว่ายังบ่ทันกดเบิ่งกดซับให้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเนาะเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆ ออกมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับลมมื้อนี้ก็คาดว่า10ชุมพลบุรีนี่มัน16 17กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตอนนี้ยังมันมากครับ ลมน่าจะประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ว่าลมบนมีอะไรครับแต่ว่าลมล่างบ่ทันมีครับเดี๋ยว จะได้กะไปปล่อยกันเลยดีกว่าครับไป ปล่อยกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันดีเนี่ยเด้อครับเด้อไปปล่อยกันเลยครับผม ครับผม มาฮอดแล้วครับเดี๋ยวผูกตวงกัน ลมเบานะครับมื้อนี้ลมเบา มาฮอดแล้ว บุกสวงว่าวก่อน นะครับพี่น้อง มื้อนี้ลมประมาณบ่ทันมาแฮงปานใดแต่ คาดว่าว่าวสิอยู่ได้ครับแต่ว่าดึกๆคงสิมาแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ ใบไม้โยกแล้วแต่ว่ามีลมแล้วลมบนแห้งแล้วครับ เพราะว่ามันสิหนาวครับ ครับ ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องครับขึ้นไปแล้วพี่น้องมีลมอยู่เด้อ นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ว่าวก็ ยังไม่สายมากนะครับ ฉลองให้เวียดนามนะครับเวียดนามชนะไทย 2-1 เมื่อวานครับ ก็เลยปล่อยว่าวเวียดนามเลยคืนนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเรียวก่อนนะครับ นะครับนี่ สวยงามยามค่ำคืนนะครับผมพี่น้องครับ จริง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 ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมีลมมาครับ ลมสิมา มื้อนี้มื้ออื่น ฮอดวันอาทิตย์วันจันทร์กับ วันคารลมสิเบาอยู่ครับแต่ว่าก็พอแล่นได้อยู่นะครับ จั่งใดก็แล่นได้ทุกมื้อครับช่วงนี้ แต่ว่าอาจต้องเป็นว่าวที่บ่มีหาง ถ้ามีหางต้องขึ้นดึกๆหรือขึ้นแต่บ่าย 3บ่าย 4ครับ เพราะว่า6 โมงแลงลมสิหมด มีแต่ลมบน ลมล่างสิค่อย บ่สามารถยกหางขึ้นได้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสิแล่นว่าวหางต้องแล่นแต่บ่าย 3หรือบ่าย 4หรือคันซั้นก็จัก3 ทุ่มจั่งค่อยแล่น เพราะว่า 2-3 ทุ่มจั่งลมล่างสิมีแหน่ลมบนมีแหน่สลับกันเนาะครับเนาะ ว่าวกะบ่ทันส่ายปานใดเด้อครับมื้อนี้ เพราะว่าว่าวตัวนี้อาจสิผมเฮ็ดให้หัวมันหนักให้จักหน่อยครับ ถ้ามันเบาหัวจะมันสิส่ายเนาะ อันนี้มันหนักหัวในจักหน่อยนะครับ จึงได้ก็ฝาก นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดนำเด้อครับ คนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1กระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆออกมานำเสนอพี่น้องต่อไปเนาะ ช่วงนี้ก็แล่นว่าวต่อไปครับปี68ก็เพิ่งแล่นมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับเพราะว่าแล่นแต่มื้อส่งท้ายปีเก่าพุ่นแหละ แล้วก็วันที่1กับวันที่2มื้อวานบ่ได้แล่นครับ เพราะว่ามื้อวานไปงานปีใหม่เขาก็เลยกลับมาฮอด3 ทุ่มกว่าครับ มันดึกก็เลยบ่ได้แล่น แต่ก็ลมเบานำมื้อนี้พยากรณ์อากาศว่ามีลมอยู่เด้อครับชุมพลบุรี18กิโลเมตรว่าซั่น ความเร็วลมสูงสุดแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ถึง18ดอกครับ ประมาณจัก11 12นี่แหละครับ สวยงามเลยครับพุ่นว่าวพุ่นอีเกงครับอีเกงกับเสี่ยว น่าจะเป็นข้างแรมบ่ครับนี่ถ้าดวงจันทร์เปียสีบ่แน่ใจเลย ข้างแรมมันข้างขึ้นครับบ่แน่ใจครับ นั่นครับ ดวงจันทร์กับคู่ดาวดวงหนึ่งแล้วก็มีว่าวอีกดวงหนึ่งครับเห็นบ่ครับ พี่น้อง ก็ปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆครับดวงจันทร์นะครับ โอ้ดวงจันทร์ครับ ซูมเบิ่งดวงจันทร์ก่อน นี่ครับดวงจันทร์ <laughs> มีดาวคู่ นะครับ ว่าวเฮาอยู่นี่ครับนี่ว่าวเฮา พี่ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเสือกกันไปเรื่อยๆครับใกล้สิสุดแล้วมั้งครับนี่ หมากับหมาเดือน12ครับ ไฟก็สวยงามครับ บ่ทันขาดครับ ไฟตัวนี้15เมตรเด้อครับนี่400กว่าบาทครับเส้นนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยสุดแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวจะไปผูกมัดบองเก้าพุ่นเลยครับโอเคครับไปมัดบองเก้าครับผมไป ตอนนี้ก็เอาไปมัดเรียบร้อยแล้วครับลมก็เริ่มมาครับ ใบไม้เริ่มโยกแห้งขึ้นเรื่อยๆครับ ซูมสุดเลยครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมัดเรียบร้อยเลยครับ ประมาณจัก200กว่าเมตรครับ ประมาณ200กว่าเมตรครับเนี่ย ไฟก็สวยงามครับ ไฟ ARGB รอบวาว ไฟถ่ายจักรยาน2ดวงครับดวงล่างกับดวงบนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1กระดิ่งครับ มาลุ้นกันว่ามันสิสอดแจ้งมาครับหลังจากที่มื้อวานเวียดนามชนะไทย 2-1 ก็เลยเอาว่าเวียดนามขึ้นปล่อย เป็นการเสริมฉลองครับที่เวียดนามชนะไทยนะครับ ฉลองให้เขาเนี่ยครับเขาชนะได้นะครับ <laughs> ลุ้นกันว่าสิสอดแจ้งบ่นะครับเนาะมื้ออื่นเช้าพ้อกันครับ สอดแจ้งแล้วสมมุติว่าสอดแจ้งแล้วเขาสิสามารถสาววาวลงมาจับได้บ่นะครับ โอเคครับลาพี่ลาน้องเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายคกสครับสวัสดีครับผม